Bitcoin ในระยะสั้นยังคงน่าเป็นห่วง ยังอยู่ใน downtrend อย่างชัดเจน มีโอกาสปรับตัวลดลงได้ถึงโซนไหน คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin ในภาพระยะสั้น และก็ระยะกลาง น่ากังวลจุดไหนบ้าง ไปติดตามในคลิปนี้
I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 4 เดือน 9 และผมไม่ได้มานำการลงทุนนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin ในภาพระยะสั้นและก็ระยะกลางกันเนาะว่าผมมองยังไงบ้างทำไมมันถึงไม่พุ่งไปไหนมาไหนสักทีนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด sub แล้วก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับเอาละครับเพื่อนๆในปัจจุบันเนี่ย Bitcoin ผมมองเป็นเหมือน Diamond Pattern เนาะซึ่งก็ยังไม่สามารถเบรกผ่านไปได้จริงๆ มีแค่ช่วงนี้ที่เหมือนจะเป็นการ fake out นะครับแล้วก็ยังคงร่วงลงต่ออยู่ ซึ่ง Diamond Pattern ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะการที่เตรียมที่จะเบรกแล้วรอพุ่งขึ้นต่อนะครับเป็น Diamond Bottom เนาะแต่ถ้าหากกรณีที่เบรกลงเนี่ยเราจะเจอกันที่ประมาณโซน 19,000 จนถึง 18,700 ดอลลาร์นั่นเอง อันนี้คือจะเป็นเป้าของ Diamond Pattern นั่นเองนะครับ ตรงนี้เลยนะ ผมวัดเป้าให้แล้ว แต่ถ้าเบรกขึ้นเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เห็นไหมครับ ไปที่ประมาณช่วง 21,000 29,000 29,000 อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นกรณีที่ต้องเบรกผ่านแนวต้านใด แนวต้านหนึ่งไปเท่านั้น ขณะที่ปัจจุบันเนี่ยเหมือนจะปิดปริ่มๆด้านล่าง แต่ก่อนอื่นครับเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ Bybit เพื่อนๆคลิกที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปด้านล่างนะครับ จะอยู่ใต้คลิปเลย กดที่ลิงก์นั้นแล้วเพื่อนๆโอนเงินเข้าไปเทรดที่ Bybit อย่างน้อยเนี่ย 50 USDT และก็เทรด Spot อีก 50 USDT แต่ที่สำคัญอย่าลืม KYC Level 1 ด้วยนะครับ เพื่อนๆได้รับไปแน่นอนครับ 30 USDT ฟรีจาก Bybit เข้ากระเป๋า Future ซึ่งสิ่งสำคัญเลยเพื่อนๆจะได้รับ USDT เพิ่มเติมจากการทำกิจกรรมที่ Bybit นะครับ ก็คือเพื่อนๆมาที่ศูนย์รางวัลได้เลยนะครับ ยังมีปฏิทินการรับรางวัลเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมาย และที่ Bybit เทรดง่ายกว่าที่เพื่อนๆคิดแน่นอนครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการเรียนรู้ใหม่เลยนะครับ USDT ฟรีที่เพื่อนๆจะได้รับเนี่ยจะได้รับหลังจากเพื่อนๆทำครบเงื่อนไขเนาะในช่วงกลางเดือนหรือสิ้นเดือนนะครับ และที่สำคัญใครที่ชอบการทำคลิปของผมอยากวางแผนเทรดไปกับผมเอายังไงดีกังวลกับการเทรดเองนะครับต้องมาเครียดกับการเทรดเองก็สามารถให้การสนับสนุนผมได้เนาะก็คือสมัครสมาชิกหน้าช่อง YouTube ของผมโดยใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android ในการสมัครเท่านั้นนะครับ เดือนละ 300 บาทขึ้นไปเนาะเพื่อนๆจะได้วางแผนเทรดแล้วก็มุมมองต่างๆของกราฟ ซึ่งวันนี้ผมก็อัปเดตข้อมูลที่สำคัญในภาพระยะกลางและระยะยาวไว้ให้เพื่อนๆสมาชิกเหาฉลามทุกคนไว้ในชุมชนของช่อง YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคทีนี้เนี่ยในความน่ากังวลของ Bitcoin ณตอนนี้เนี่ยเรายังคงอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยทั้งในระยะสั้นและก็ระยะกลางเห็นไหมครับว่าการพุ่งขึ้น ซึ่งก็ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญในภาพระยะกลางไปได้อยู่ดี ก็ร่วงลงต่อเป็นแท่งแดงๆเป็นเหมือน bearish engulfing ร่วงลงมาอีกอยู่ดีนะครับและที่สำคัญในภาพระยะสั้นเองเนี่ยผมก็ลองเอา trend line เนี่ยมาวางให้เพื่อนดู เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า Bitcoin เนี่ยยังคงวิ่ง sideway อยู่ในแนวโน้มขาลง ยังไม่สามารถแบบเบรกแนวต้านสำคัญแนวโน้มขาลงไปได้เลย หรือ trend line แนวต้านสำคัญของ diamond เนี่ยยังไม่สามารถผ่านไปได้เลย ฉะนั้นแล้วก็ระมัดระวังในการร่วงลงต่อให้ดีนะครับ ก็คือเราเหมือนจะปิดปริมๆนะเนาะเห็นไหมครับปิดปริมๆออกมาแล้ว หรือบางคนอาจจะมองเป็นการ sideway อยู่ในกรอบแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย sideway อยู่ในกรอบแบบนี้ก็ได้ ซึ่งสิ่งสำคัญที่ Bitcoin เนี่ยไม่ควรหลุดนะก็คือประมาณช่วง 19,550 ดอลลาร์เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าแท่งเทียนเนี่ยมีการกลับตัวที่ช่วงโซนนี้ตลอด และปัจจุบันก็เหมือนที่จะใกล้มาถึงแล้วเนาะ ฉะนั้นแล้วถ้าหลุดเนี่ย โอกาสที่เราจะเจอกันที่โซน 19,000 จนถึง 18,700 ดอลลาร์เนี่ยจะสูงมากจากการปิดหลุด Diamond Pattern ในภาพระยะสั้นตรงนี้นั่นเอง ฉะนั้นแล้วใครที่จะไปเทรดในแนวโน้มขาขึ้นหรือช้อน spot ถ้าหลุด 1950 เนี่ยผมมองว่าควรจะต้องพิจารณาใหม่หรือก็อาจจะยอม cut loss ออกมาก่อนนะครับ และที่สำคัญในภาพระยะกลางผมก็เคยได้บอกไปแล้วเนาะสำหรับการที่ Stochastic เนี่ยมีการตัดกันจากโซน overbought ร่วงลงมานะครับ แต่ละช่วงก็คือเส้นสีแดงๆแนวตั้งตรงนี้เนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ย Sto เราก็ตัดกันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในอดีตเนี่ยถึงแม้ Sto จะกลับตัวเนี่ย ก็จะมีโอกาสลดร่วงถึง 21%แสดงว่าเพื่อนๆก็ระมัดระวังครับ เพราะว่า Sto ปัจจุบันของเราได้มีการ cross กันลงมาเรียบร้อยแล้ว ก็มีโอกาสร่วงลงอีกประมาณ 21%เอาแบบผมเอาแบบไม่แย่มากนะแบบช่วงที่เนี่ยแท่งเทียนที่เพิ่งจะตัดกันเลยอะผมวัดแบบ เอาช่วงที่เพิ่งจะตัดกันเลย เพราะว่าช่วงอื่นๆเนี่ย ผมเริ่มวัดจากช่วงที่เริ่มตัดกันไปแล้วนะ เห็นไหมเริ่มตัดกันไปแล้ว เริ่มตัดกันไปแล้ว แต่อันเนี้ยเนี่ยผมจะเอาช่วงที่เพิ่งตัดกันเลยละกันนะครับ มีโอกาสลดร่วงถึงโซน 16,000 ดอลลาร์เลยนะครับเพื่อนๆแอบน่าสนใจเหมือนกันนะ ถึงแม้จะร่วงลงมาลึกขนาดนั้นก็ตามนะครับ ประมาณ 16,000 ดอลลาร์นะ ซึ่งโอกาสที่ราคาจะเป็นก็คือการ ราคาของเราร่วงมาแบบนี้พุ่งขึ้นไป และร่วงลงมาแบบนี้เองเนี่ย จะกลายเป็น bullish divergence เนี่ย โอกาสที่จะเกิดกับ stochastic เนี่ยค่อนข้างมีสูง อาจจะเกิดจุดกลับตัวตรงนี้ในภาพระยะยาวหรือระยะกลางก็ได้ อันนี้คือจุดที่น่าจับตานะครับ และก็ระมัดระวังการที่ Sto ตัดกันแล้วจะร่วงลงต่ออีก 21%เป็นอย่างน้อยจนถึง 60%นั่นเองนะครับ ซึ่งผมวัดให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ระมัดระวังด้วยรวมถึงการที่เราหลุดร่วง rising wedge ตรงนี้ออกมาเห็นไหมครับแล้วเพื่อนเห็นนี้ไหมครับนะครับ ก็คือเราได้หลุดร่วง trend line นะครับสำคัญของ bearish flag ตรงนี้ออกมาแล้ว ซึ่งตรงนี้มันเป็นกรอบใหญ่มากๆ จุดนี้ปิด confirm เรียบร้อยแล้ว เมื่อผมเอา pattern ของ flag เนี่ยมาให้เพื่อนๆดูในภาพระยะยาวเนี่ย เราก็หลุด confirm เรียบร้อยแล้วเนาะแสดงว่าแนวโน้มขาลงที่น่ากังวลเนี่ยจะยังมีอยู่นั่นเอง ซึ่งอันนี้มันอาจจะร่วงถึงโซนหลักหมื่นดอลลาร์เลยก็ได้นะ ซึ่งจะเป็นโซนรับสำคัญของ volume profile ด้วยนั่นเอง โซนนี้ อันนี้เพื่อนๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะครับ ผมแค่เอามาเตือนแล้วก็เอามุมมองต่างๆ มาแชร์ให้เพื่อนดูกันเนาะโอเคต่อไปเรามาดูลูน่าเหมือนเดิมแล้วกันครับ ซึ่งลูน่าเนี่ยก็ยังไม่ได้เบรกแนวโน้มทางไหนไปสักทางเนาะก็มีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้ ที่แนวรับสำคัญอยู่นั่นเองนะครับแล้วเพื่อนจะเห็นไหมครับว่าการที่ทิ้งไส้เทียนเอาไว้เนี่ยก็ปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ยในภาพระยะสั้นได้อยู่ ซึ่งถ้ายังไม่ได้ปิดแบบเต็มๆแท่งเนี่ยผมยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะ sideway ในแนวโน้มขาขึ้นต่อไปได้อยู่นะครับ ก็คือ run trend ต่อไปแบบนี้เลย sideway อยู่ในกรอบแบบนี้อยู่ ถ้าเบรกทางไหน เพื่อนๆก็ค่อยไป follow ตามทิศทางนั้นๆเนาะ หรือบางคนที่อยากจะไป follow ตามแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยอาจจะรอการเบรกก่อนก็ได้ เพราะโอกาสที่ผมได้บอกไปแล้วนะที่เราจะเจอกันตัวเลขท้ายก็คือ 31,000 จนถึงช่วง 35,000 นั่นเองนะครับ ก็จับตาเราดูสำหรับลูน่าให้ดีเนาะเอาละเพื่อนๆยังไงผมก็ฝากไปเทรดกันที่ Bybit ด้วยเนาะอย่าลืม KYC Level 1 คลิกที่ลิงก์แนะนำของผมใต้คลิปด้านล่าง โอนเงินเข้าไปเทรดอย่างน้อย 50 USDT ซื้อขาย spot 50 USDT รับฟรีแน่นอนครับ 30 USDT เข้ากระเป๋า Future แน่นอนครับแล้วเพื่อนๆผมก็หวังว่าข้อมูลของผมเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแชร์มุมมองต่างๆ ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นเนาะแล้วก็ผมมองว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากก็เลยไม่ได้มาอัปเดตอะไรเท่าไหร่ใครอยากขอเหรียญไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ Bitcoin ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงเพื่อนๆก็ระมัดระวังให้ดีนะครับใครที่จะไปเทรดสวนทางก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยเนาะอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กวานมากับผมดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ